สวัสดีแลงวันที่ 5ครับพี่น้อง มื้อนี้มีรายการพิเศษนะครับ ขอบคุณกับข้าวแลงนะครับ จากพี่นินินะครับ แฟนคลับของหัวหน้านะครับ มื้อนี้มี
เอาเลย
อันเพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ
อันเพิ่นเอิ้นราดหน้า
โอ้ เพิ่นเอิ้นราดหน้าติแม่
จ้า
ติ อันหลวงปู่คือบ่ไปหาทำวัตร
โอ้ย ยังอยู่แต่มื้อพุ้นล่ะ ติดผู้บ่าวก็ยังว่า
เออ มันติดแม่ออกบ่น้อนี่ บ่แม่ออกคำ
โอ้ย อย่าว่าเถาะ โพด
เนาะ ป๊าด ป๊าด นมก็มี
นมก็มี ขนม เอา
ขนมก็มี เอาก่อนหมู่เลยติ
เอาโลด
เนาะ เอาไปเสี่ยงไว้แล้วมาเอาใหม่ได้บ่
แม่นจ้า มาเอาอีกรอบ
โอ้ ความ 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 ความ
ระวังนะลูก ระวัง
เอา อันเพิ่นบ่ได้มาแจกอันนี้เด้ อันแม่ใหญ่
ไปหยังล่ะ
มาคือเป็นตาแซ่บแท้
นี่ นี่ นี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย มันเป็นตาจ่อยแท้ยาย กินแต่นม ป๊าด เป็นตาแซ่บเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เอากินหลายๆ เด้อ บำรุงเด้อ อันผู้นี้เพิ่นมาให้
โอ้ จ้า หิวหิว
ป๊าด
ใส่บาตร
VIP ใหญ่
ไปกินหลาย
เออ จังว่าว่านี่แหล้ว อันจะ
อัน
ฮะ
หัวกะไลยูทูบ หัวกะไลได้
ติ หัวกะไลได้ติ เอาบ่อนบ่ไลซื่อๆ ติ มาตั๋วแท้
เอากินข้าวติคุณนาย
อยากอยู่เด้ ถ้วยอยู่ไสวะ กินแล้วบ่ ถ้ากินพร้อมกัน บ่เบิดดอก เบิ่งอาการแล้วนี่ สองหม้อพุ้นแม่นบ่
สองหม้อ โอ๊ย ได้กินฮอทดอก
กินอีกสามมื้อก็บ่เบิด แม่มัน
ได้กินฮอทดอก
เอาสิ ลองเบิ่งซะแล้วเนาะ
เส้นใหญ่ทั้งมีกรอบ มีบ่กรอบก็มี
เออ เนาะ มีกรอบ ข้อยสิกินมีกรอบนี่ดอก เอา หมดเวลากินแล้ว อย่าไปยำ
อยากแหม
เออ
เออ
ถ้าวัดป่ามันกินในสุญญามนั่นล่ะ
นอกจากสิอาพาธเพิ่นจั่งให้กิน ยามมันสิอย่ากิน ไป ยามไปทำผีมา
ย่างไปเราดิ
กินแล้วบ่ยาย
ยังค่ะ
ติ เอาบำรุงเด้อ
วันนี้จะร้องเพลงได้ไหมก็ไม่รู้ เสียงแหบ
โอ้ย คือว่าจั่งซั้นเนาะหั่น สิไปร้องว่าจั่งใดให้เพิ่นฟังล่ะหั่น ติ ไป ไป มาพี่มา คนหนึ่งคิดถึง
ตามยูทูบเบอร์สาวไปนะคะ
มาเลย น้องซันนี่
จ๋า
ได้อะไรกิน
ได้ราดหน้าค่ะ
ติ ป๊าดโธ่
ถ้วยใหญ่
กินผู้เดียวบ่นี่
สองคนค่ะ
ติ กินผู้เดียวเด้อ มันจั่งสิใหญ่คือหมู่เด้อ พุ้นน่ะ อ้าว อ้าม
ถ้วยบ่แม่นกะละมัง
บ่ไต่ไฟแน่ อันป้าเขาไปไต่ไฟแน่
อันนี้ อยู่ไส ไปแม่อันโอ๊ต
อันนั้นสิอาบปาก
เออ อ้าโลด อ้าโลด กิน สาวสวยไง เอากินดู เนี่ย วิถีนางเอกเพิ่นกินข้าวจั่งซี้เนาะ
แซ่บมากค่ะ
เอ้า อันผู้นี้คือบ่ได้ผัก คือได้แต่หมู เท้าเอาเองติ คือจั่งใด <laughs> โอ้ย ผู้ใดสูบยาเนาะ มาซังแท้เนาะ เอ้า เจอแล้ว สวัสดีค่ะ
ที่เดิมโต๊ะเดิมค่ะแม่
สวยมาก
ยิ่งไม่แต่งหน้ายิ่งซูมหนักเนาะแม่เนาะ
ผู้บ่าวเนาะ
เลย นี่ก็หล่อมาก
ก็ให้ย่วงแน่
โสดคู่นะคะแม่
ซิกแพคดีมากเลยวันนั้นน่ะ เห็นน่ะ
เธอเว้าเหรอเด้อ จะมีหลักฐานเด้อ <laughs> มาเฮา จักว่าโสดคู่แล้ว อันนี้คือมากินข้าวนี่
กินแล้วครับ
โอ้ กินแล้วติ เอาไปกำพู้น ไปหาอาเฮาพู้น
บ่ถามชื่อเขาสิ ชื่อน้ำหยัง
ฮะ
น้องอะไร น้องอะไรนะ น้องน้ำเหนือ เขาเป็นคนเหนือ
ติ
เขาข้ามเขาจากลูกมาเด้แม่ เขาสิมาเต้น
ติ เออ ไปเบิ่ง ไปหาแม่อาเฮาพู้นไป ย่างยากเด้เดี๋ยวนี้
แม่อาไส แม่อานั่งอยู่เทิงจักรพุ้นแม่
ไส
อยู่ห้องชุดพุ้น
อ้าว ติ ไสจักรไส เพิ่นคือบ่เห็นจักร มาสร้างว่าเตี้ย
เดี๋ยวไปเอาไมค์ก่อนเด้อแม่
เออ ไมค์อีหยัง
เอาไมค์
เอา เธอก็มีไมค์ติ เธอก็มีไมค์บ่ บ่
ฉันใส่ของงานหนึ่งแบบเปลี่ยน
บ่
ก็สิขายใส่ซื้อไมค์หู
จักบาท
ฉันสิขายน่ะ 25,000
ปีหนึ่งจั่งเอาเด้อ มื้อนี้กิน คือว่ากินข้าวกินน้ำ คือนั่งมุมไผมุมมัน แม่นคือว่าพากันกินข้าวกินน้ำ คือยังเฮ็ดคือคนผิดกันแท้เกาะ
ฮะ
คือเฮ็ดคือคนผิดกันแท้ นั่งอยู่แก่ไผแก่มันจั่งซั้น
บ่แม่น ไปกินอันนั้นมาแล้ว ไปกินอันราดหน้ามาแล้ว บัดนี้มันก็เลยเอาราดหน้ามาเติม ก็เลยเป็นซื่อๆ อยู่
ก็เลยซุปเปอร์ อันย่างไปหาอยู่กระท่อมบ่เห็น
จ้า ข้าย่างนำชุดอยู่ สิไปงานมื้ออื่น
เอ้า งานนี่หยัง เอาสิไปนำเพิ่นติ เออ เอาจั่งไปจั่งซั้น
โอ้ย ข้าย่างนำชุดอยู่แม่ป้าเอ้ย
ติ บ่ทันกินข้าวกินน้ำหรือ เจ้ากินแล้วบ่
ไป บ่ค่อยอยาก
บ่ เอา ข้อยคืออยากแท้ แล้วข้อยคายากนำอันนี้อยู่ อันเสี่ยงใส่หม้อโลน้อยไปถ่านี่
เอามาสองหม้อก็ได้นี่
เอา อยากได้หลายกว่าหมู่
โอ้ย
<laughs> ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ พี่นินิใช่ไหม
แม่นจ้า
เออ เอา
ที่เปอร์เซ็นต์ยัง
ให้เราร่ำเรารวยเด้อ ตัวนี้นะ ข้อยอยากกินอันนี้ล่ะนี่
พอแล้ว มันสิกินบ่หมด
บ่หมดก็ต้องกิน
กินมาของกว่า
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อ คุณพี่นินิ อาจารย์นักดนตรีของเรากำลังจะมาเตรียมอุปกรณ์เซตความพร้อมนะครับ มื้อนี้ก็ซ้อมใหญ่คือเก่าล่ะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศยามแลงครับ ปลอดฟ้าปลอดฝน ท้องฟ้าปลอดโปร่งดีดี